โค้ชทีม ไอบีเค ถึงกับเสียดาย ล่าสุดพรพรรณเกิดปราชญ์ถอนใบสมัครลีกเกาหลีใต้ เซ็นสัญญาให้ลีกนี้แทน ค่าตัวสูงลิ่ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการวอลเลย์บอลเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนคงคิดว่าพรพรรณเกิดปราชญ์จะเลือกทีม ไอบีเค ทีมเดิมนะคะ แต่ล่าสุดค่ะ พรพรรณได้ยื่นใบสมัคร ซึ่งจะมีการทดสอบทักษะในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ แต่พรพรรณนะคะได้ถอนใบสมัครไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา และหลังจากการถอนใบสมัครนี้นะคะ ตามระเบียบค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก พรพรรณจะไม่สามารถส่งใบสมัครได้ ก็เรียกว่าเป็นบทลงโทษนะคะ และตามข่าวลือค่ะ พรพรรณนะคะ ได้มีการเซ็นสัญญากับลีกอเมริกา ซึ่งคาดว่าที่เซ็น เพราะให้ค่าตัวและค่าตอบแทนสูงกว่าลีกเกาหลี และลืออีกนะคะว่าได้ค่าตอบแทนที่สูงลิ่วเลยทีเดียว และนอกจากนี้ยังมีลีกบราซิลติดต่อมาอีกด้วย แต่พรพรรณก็ตัดสินใจไปอเมริกา และหลังจากนี้นะคะ ไอ บี เค ค่ะ ที่มีแนวโน้มจะต่อสัญญากับพรพรรณเกิดปราชญ์จึงต้องหาเซตเตอร์คนใหม่มาเสริมทีม ซึ่งทางโค้ชเองก็ได้บอกว่าจะจับตาดูเซตเตอร์จากจีนและญี่ปุ่น ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลเองก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้ชมพู่ไปลีกอื่นบ้าง ซึ่งก็นับว่าเป็นข่าวดีค่ะ เพราะว่าลีกเกาหลีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันที่ยาวนาน แล้วก็หลายแมตช์ ซึ่งอยากให้ชมพู่นะคะ ได้ลองออกไปหาประสบการณ์บ้าง เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ เชียร์ให้ไปอเมริกาเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไปเลยไปเลย ดีแล้วผลงานดี ชมพู่สุดยอดมาก เก่งมาก ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยจ้า เห็นด้วยมากๆ ไปเกาหลีได้ฝึกความแข็งแกร่งมาแล้ว สุดยอดมาก และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่เข้ามาชื่นชมและยินดีกับพรพรรณเกิดปราชญ์ สำหรับสาวๆวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ ที่ได้เดินทางไปลีกเกาหลีใต้ ประกอบไปด้วยณัฐนิชา ทิชากร กัตติกา จรัสพร ชิตพร จิดาภา และแก้วกัลยา ซึ่งการทดสอบนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนั่นก็คือวันนี้นะคะ ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการดราฟนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ส่วนเวลาและการถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกครั้งนะคะ สำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะ ที่มีข่าวลือว่าจะไปลีกอเมริกานะคะ นอกจากค่าตัวที่สูงลิ่วแล้ว พรพรรณเกิดปราชญ์ยังมีโอกาสได้ไปพัฒนาฝีมือกับทีมระดับโลก ซึ่งแอดเชื่อว่าการที่พรพรรณเกิดปราชญ์ไปเล่นลีกอเมริกานะคะ ก็จะสามารถพัฒนา skill การเล่นของพรพรรณเกิดปราชญ์ขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเรากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ